มาดูเรื่องการควบคุมหน้าจอของโปรแกรมและการใช้เมาส์ในโปรแกรม Rhino กัน ในหน้าต่างหน้าจอ Top View Front View Right View ทั้ง 3 หน้าจอนี้จากการควบคุมจะเหมือนกัน ใน Perspective จะต่างออกไป ใน Top View ถ้าเราคลิกขวา มันจะเป็น Pan Scroll View เมาส์ปุ่มกลางนะครับผลักไปข้างหน้าจะเป็นซูมเข้าผลักถอยหลังซูมออก ถ้าเราคลิกปุ่มกลาง 1 ครั้ง คลิกลงไปจะเป็น Pop Up Tool Pop Up Tool จะเป็นเมนูที่เราใช้งานบ่อยๆ คลิกที่ว่างเพื่อปิดไป ถ้าเรากด Ctrl คลิกขวาค้างไว้ มันจะเป็น Dynamic Zoom Dynamic Zoom จะทำให้เราซูมได้smooth กว่าการใช้ซูมด้วย Scroll View เทียบกันดูด้วยการใช้ Scroll View จะซูมเป็น step ถ้าเราใช้ Dynamic Zoom กด Ctrl ค้างไว้ คลิกขวา ผลักขึ้นและผลักลง ในหน้าต่าง Front กับ Right จะเหมือนกัน คลิกขวา Pan ซูมเข้าซูมออก คลิกเมาส์กลางเป็น Pop Up Tool กด Ctrl คลิกขวา จะเป็น Dynamic Zoom เหมือนกันทั้ง 3 หน้าจอ ในขณะที่ Perspective จะต่างออกไปเล็กน้อย ถ้าเราคลิกขวา แทนที่จะเป็น Pan มันจะเป็น Orbit หมุนหน้าจอ ถ้าเราต้องการ Pan ต้องกดปุ่ม Shift มันจะเปลี่ยนเป็นรูปไอคอนมือ ปุ่ม Shift พร้อมกับคลิกขวา Scroll View เหมือนเดิมครับ ผลักไปข้างหน้า ผลักถอยหลังจะเป็นซูมเข้าซูมออก ถ้าต้องการทำ Dynamic Zoom ก็กด Ctrl คลิกขวาค้างไว้ ผลักเข้าผลักออก ทีนี้จะเห็นว่าการพอเราจะต้อง control ในการใช้คีย์บอร์ดมาผสม แล้วก็การที่การควบคุมแตกต่างกันเล็กน้อยเนี่ยทำให้สำหรับผมเองเนี่ยไม่คุ้น เพราะว่าผมคุ้นกับการทำงานใน AutoCAD ใน AutoCAD เวลาเราควบคุมเนี่ยเราจะใช้เมาส์ปุ่มกลางเป็นหลัก ถ้าเราคลิกค้างไว้จะเป็น pan ผลักเข้าผลักออกนะครับ ตัว Scroll View เนี่ยจะเป็นซูมเข้าซูมออก ตรงนี้สะดวก แล้วก็ผมก็ติดการใช้เมาส์แบบนี้มานั้นในตัว Rhino แทนที่เราจะคลิกปุ่มกลางให้มันเป็น Pop Up Tool ทีนี้เราคลิกปุ่มกลางนะครับให้เป็น Pop Up Tool ผมก็จะตั้งให้มันเป็น Pan วิธีการปรับเมาส์ปุ่มกลางให้กลายเป็น Pan โดยการที่เราไปคลิก Option ข้างบน เลือกคำสั่ง Option ขึ้นมา ในหน้าต่างของ Rhino Option ให้เราเลือกเมนู Mouse แล้วก็ดูที่ Middle Mouse Button เมาส์ปุ่มกลาง โดยปกติค่า default มันจะเป็น Pop Up Tool ให้เราเลือกติ๊กถูกที่ Manipulate View มันก็จะกลายเป็นการที่เราคลิกเมาส์ปุ่มกลาง มันจะกลายเป็นการควบคุมการแพนหน้าจอ โอเค ทีนี้มาลองกดปุ่มกลางดู มันจะกลายเป็นแพนละ แล้วก็ ทดลองซูม ซูมเข้าซูมออกกด pan สังเกตว่าตอนนี้การใช้งานเนี่ยค่อนข้างเหมือนกันทุกหน้าจอนะครับ กดเมาส์ปุ่มกลางจะเป็น pan ซูมเข้าซูมออก กดเมาส์ปุ่มกลางเป็น pan ซูมเข้าซูมออก นั้นเราก็จะไม่ค่อยหลงในการควบคุม ก็จะเหมือนกับใน AutoCAD แล้วก็ทั้งสี่หน้าจอการใช้งานก็จะเหมือนกัน ใน Perspective ถ้าเราคลิกขวา มันก็จะเป็น Orbit อยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเราคลิกขวาที่ Top View จะเป็น Pan ทีนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้น ในตัว Rhino มันมีหน้าต่างสี่หน้าต่าง บางครั้งเราต้องการทำงานหน้าต่างที่ใหญ่ขึ้น เราสามารถขยายหน้าต่างได้โดยการดับเบิลคลิกที่ตัวชื่อของหน้าต่างนั้นดับเบิลคลิก Top View ตัวหน้าต่าง Top View จะขยายออกมาดับเบิลคลิกจะย่อไปเป็นสี่หน้าจอ ต้องการขยาย Perspective ดับเบิลคลิก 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 Front ขึ้นมา มีอีกวิธีในการเปลี่ยนหน้าจอนอกจากแทนที่เราจะต้องย่อขยายจากหน้าจอใหญ่เป็นหน้าจอเล็กสี่หน้าจอ เราสามารถเลือกปุ่มแท็บข้างล่างได้ เปลี่ยนหน้าจอจาก Front เป็น Perspective จะเห็นว่ามันเปลี่ยนเป็น Perspective Top Front Right Perspective ดับเบิลคลิกกลับมาเป็นสี่หน้าจอ